ถ้าเราดูละครเรื่องหมอหลวงนะคะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปิดประตูลมนะคะ แล้วก็ส่วนปลายนะคะ ก็จะมีตัวยานะคะ เข้าไปรักษานะสมัยนี้นะคะ เรียกว่านวัตกรรม microneedle นะคะ สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทย Piramon Karnkunwithit จากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ ถ้าใครดูละครเรื่องหมอหลวงเมื่อคืนนะคะเขาจะมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเข็มสักยานะคะ การสักยาแผนโบราณนะคะ ก็จะมี ปลายเข็มนะคะนำตัวยาสำคัญนะคะ เข้าไปด้านในให้ลึกขึ้นนะคะ เป็นการเปิดประตูเลือดลมด้วยนะคะ แล้วก็นำตัวยาเข้าไปรักษาสมานบาดแผลนะคะ แล้วก็เข้าไปช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะคะ สมัยโบราณนะคะ มีมานานแล้วนะคะนะโดยใช้เข็มเรียกว่าการสักยานะคะนะก็คือเป็นการนำพาตัวยานะคะ เข้าไปได้ลึกขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ สมัยนี้ก็จะใช้เป็น microneedle นะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะเข็มเล็กๆๆเป็นการนำตัวยาสำคัญนะคะ เข้าไปในชั้นผิวหนังด้านในนะคะ ให้มันลึกขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ตัวเข็มสักยานะคะทำจากทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองก็จะมีเป็นตัวยานะคะ เข้าไปรักษาแผลให้แผลมันสมานได้ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ